วันนี้มีสองสินเชื่อจากธนาคารออมสินที่ขอกู้ได้ผ่านแอป Mymo และในตอนนี้ยังขอกู้ได้ตามมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อยกลับมาพร้อมกับสินเชื่อของธนาคารออมสิน และเป็นสินเชื่อที่ขอกู้ได้ผ่านแอป Mymo เป็นสองสินเชื่อที่ในเดือนกุมภาพันธ์ หกห้า ยังสามารถขอกู้ได้ มาเริ่มที่สินเชื่อตัวแรกค่ะ คือสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า เป็นสินเชื่อตามนโยบายรัฐ ที่ได้เปิดให้ขอกู้มาสักพักแล้วค่ะ ในช่วงแรกสินเชื่อนี้เปิดให้ขอกู้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสี่ จนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสี่ และมีคนสนใจขอกู้เป็นจำนวนมาก ประกอบกับวงเงินที่ให้กู้ยังเหลือ จึงมีการขยายระยะเวลาให้ขอกู้ออกไป จากเดิมขอกู้ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ ขยายเวลาให้ขอกู้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน หกห้า และเหตุผลที่คนสนใจสินเชื่อนี้เป็นจำนวนมาก เป็นเพราะสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า จะขอกู้ผ่านแอป Mymo ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านจะไม่ต้องเดินทางไปขอกู้ที่ธนาคาร และขั้นตอนการขอกู้ในแอป Mymo ท่านจะไม่ต้องใช้เอกสารแสดงรายได้ หรือเอกสารอะไรเพิ่ม ฟังมาถึงตรงนี้อาจจะดูเหมือนขอกู้ง่ายใช่ไหมคะ แต่ทางธนาคารได้แจ้งเงื่อนไขการขอกู้อยู่นิดนึงค่ะ คือ หนึ่ง ท่านจะต้องเปิดใช้งานแอป Mymo มาไม่น้อยกว่า หนึ่ง เดือน และก่อนที่ท่านจะเปิดใช้งานแอป Mymo ท่านจำเป็นที่จะต้องเปิดบัญชีกับธนาคารออมสินก่อน แล้วท่านจึงจะเปิดใช้งานแอป Mymo ได้ ข้อที่สอง ท่านจะต้องมีอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ และมีอายุสูงสุดไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีค่ะ ข้อที่สาม ท่านจะต้องไม่เป็นเกษตรกรหรือข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจหรือลูกจ้างในหน่วยงานรัฐ และรายละเอียดสินเชื่อที่ท่านจำเป็นต้องทราบก่อนตัดสินใจขอกู้ก็คือ สินเชื่อนี้จะให้กู้ไม่เกินคนละ หนึ่งหมื่น บาท ดอกเบี้ยจะเป็นการคิดดอกเบี้ยแบบคงที่ค่ะ อยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ระยะเวลาชำระคืนจะไม่เกิน สาม ปี และท่านจะไม่ต้องชำระเงินต้นและดอกเบี้ยใน หก งวดแรก และในตอนนี้หากท่านสนใจ ท่านยังขอกู้ได้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน หกห้า ค่ะ สำหรับคนที่ขอกู้สินเชื่อสู้ภัยโควิดมาแล้ว และอ้อยได้ไปอ่านตามเว็บไซต์ต่างๆ จะมีทั้งคนที่ผ่านและไม่ผ่าน และคนที่เคยมีสินเชื่อโควิดในปี หกสาม และสินเชื่อเสริมพลังฐานรากมาแล้ว บางคนขอกู้สินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า เพิ่ม ก็ยังได้รับอนุมัติสินเชื่อ แต่บางคนแค่ใส่เบอร์โทรศัพท์ก็ไม่ผ่านแล้ว คือถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ค่ะ ต้องลองใส่เบอร์โทรศัพท์ที่ผูกไว้กับแอป Mymo ดูก่อน ว่าเราจะผ่านด่านแรกได้หรือเปล่า และสินเชื่อตัวที่สองที่ขอกู้ในแอป Mymo ได้ และในเดือนกุมภาพันธ์ หกห้า นี้ก็ยังขอกู้ได้ นั่นคือสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพค่ะ เป็นสินเชื่อตามนโยบายรัฐ เหมือนกันกับสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า เปิดให้ขอกู้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกสี่ ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน หก ห้า และเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกห้า สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ ได้ปิดให้ลงทะเบียนชั่วคราวค่ะ และในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ทางธนาคารออมสิน ได้เปิดระบบให้ลงทะเบียนได้อีกครั้ง สำหรับสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพนี้ จะให้ท่านขอกู้เพื่อใช้เป็นเงินทุนเริ่มต้นในการประกอบอาชีพ หรือเสริมสภาพคล่องในการประกอบอาชีพ และบรรเทาความเดือดร้อนในการประกอบอาชีพในช่วงโควิด สิบเก้า ซึ่งคนที่จะขอกู้ได้ ท่านจะต้องทำอาชีพ สาม กลุ่มดังนี้ค่ะ กลุ่มที่หนึ่ง คนที่ทำอาชีพช่าง เช่นช่างปูน ช่างแอร์ ช่างไฟฟ้า ช่างเชื่อม ช่างซ่อมอุปกรณ์ต่างๆ คนที่ทำอาชีพเสริมสวยหรือตัดผมเป็นต้น และคนที่ไม่ใช่ช่าง เช่นขายสินค้าออนไลน์ ดูแลผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยติดเตียง จัดดอกไม้เป็นต้น ในกลุ่มนี้จะให้กู้ไม่เกินคนละ ห้าหมื่น บาท และเมื่อท่านลงทะเบียนในเว็บไซต์สำเร็จแล้ว จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ ให้ท่านไปยื่นเอกสารที่สาขาที่ท่านได้นัดไว้ และถ้าผ่านเกณฑ์การพิจารณาเบื้องต้น ท่านจะได้รับแจ้งเป็น เอส เอ็ม เอส หลังจากท่านได้รับ เอส เอ็ม เอส แล้ว ท่านสามารถเข้าแอป Mymo เพื่อสมัครสินเชื่อต่อในแอปค่ะ คือถ้าท่านขอกู้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท และผ่านเกณฑ์การพิจารณาเบื้องต้น ท่านจะต้องขอกู้ต่อในแอป Mymo ค่ะ และกลุ่มที่สองจะเป็นคนที่ทำอาชีพขับรถสาธารณะ เช่นคนขับรถแท็กซี่ รถตู้สาธารณะ รถรับจ้างขนส่งเป็นต้น ในกลุ่มนี้ท่านจะขอกู้ได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท และในกลุ่มที่สามจะเป็นผู้ประกอบการร้านค้าแฟรนไชส์ จะให้ขอกู้ได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท และผู้ประกอบการขนาดเล็กที่มีสถานที่จำหน่ายที่แน่นอน เช่นร้านค้าปลีก ร้านค้าส่ง โชห่วยแฟรนไชส์ ร้านนวดแผนไทย ร้านสปา อู่ซ่อมรถ เป็นต้นค่ะ ซึ่งจะขอกู้ได้ไม่เกิน สามแสน บาท ในกลุ่มที่สอง และกลุ่มที่สามนี้ ถ้าท่านต้องการขอกู้มากกว่า ห้าหมื่น บาท หลังจากลงทะเบียนในเว็บไซต์และยื่นเอกสารที่สาขาแล้ว ให้ท่านรอการแจ้งผลจากสาขา และถ้าผ่านได้รับอนุมัติสินเชื่อ ท่านจะต้องทำสัญญาที่สาขา คือจะจบที่สาขาไม่ต้องเข้าแอป Mymo ค่ะ สรุปก็คือไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไร ถ้าท่านขอกู้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ท่านจะต้องสมัครขอสินเชื่อในแอป Mymo ส่วนคนที่ขอกู้มากกว่า ห้าหมื่น บาท ท่านจะไม่ต้องเข้าแอป Mymo เพื่อสมัครขอสินเชื่อ ทุกขั้นตอนจะจบที่ธนาคาร และรายละเอียดอื่นๆของสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ ที่ท่านต้องทราบคือการคิดดอกเบี้ยเป็นดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก จะอยู่ที่ สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และให้ผ่อนชำระไม่เกิน ห้า ปีหรือ หกสิบ งวด และท่านจะไม่ต้องชำระเงินต้นและดอกเบี้ยใน หก งวดแรกค่ะ และหากท่านที่สนใจสินเชื่อนี้ อยากให้ท่านศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม เพราะรายละเอียดและเงื่อนไขของสินเชื่อจะค่อนข้างเยอะ จึงต้องศึกษาและเตรียมตัวก่อนขอกู้สักหน่อย และนี่ก็เป็นสองสินเชื่อของธนาคารออมสิน ที่ขอกู้ได้ในแอป Mymo และในตอนนี้ยังเปิดให้ขอกู้ ถ้ามีสินเชื่อตัวใหม่ของธนาคารออมสินออกมาเมื่อไหร่ อ้อยจะรีบนำข้อมูลมาอัปเดตให้ท่านทราบอีกครั้งค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ